ครับมโหนกทางเลือกใหม่ครับ วันนี้มาที่ เขต บางกอกใหญ่ครับ มาหาเสียงครับกับท่านอาจารย์ธวัฒน์แล้วก็ท่านรองหัวหน้า พรรค
โล1 2 3โล test
ท่านพัฒนาครับ
โล 1 2 3
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจป๋าหนึ่งเสียง
สวัสดีครับสวัสดีนะครับฝากไว้
ฝากไว้ในอ้อมใจครับพรรคทางเลือกใหม่ครับ ก็เรามาแบบเรียวๆครับวันนี้ครับ 36,000 บาททุกครัวเรือนครับ เงินทุนชาวบ้าน
เราเข้าตลาดได้ตามบ้านเหรอ
ก็เดี๋ยว เดินไป ตลาดกันครับ
ผมชายนะครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับพรรคทางเลือกใหม่มีนโยบายดีๆมาฝากนะครับ
ป้าอยู่อ่ะ เหรอเออ
หาเสียงครับ
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ยไม่เจอ
สวัสดีครับ แม่ครับสวัสดีครับฝากนโยบายดีๆนะครับพรรคทางเลือกใหม่ครับนะครับ มีนโยบายดีๆมาฝากนะครับ พรรคทางเลือกใหม่นะครับหนึ่งเสียงเจ้าบ้านนะครับ นะครับ
เป็นเจ้าบ้านครับ
ลองก่อนลองก่อนโอเคไปเรื่อยๆลองก่อนนะได้นะยังไม่ดีนะ ลองเลยนะ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับ มีนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน36,000ทุกครัวเรือนนะครับ คุณแม่นะครับฝากด้วยนะครับ เงินทุนเจ้าบ้าน นะครับ36,000ทุกครัวเรือนนะครับ ครับสวัสดีครับพรรคทางเลือกใหม่ขอฝากนโยบายดีๆหน่อยนะครับฝากทางเลือกใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเงินทุนเจ้าบ้าน36,000ทุกครัวเรือนนะครับ ครับขอฝากนโยบายดีๆนะครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับ เงินทุนเจ้าบ้าน36,000ทุกครัวเรือนสวัสดีครับ
รักใครชอบใครไม่ว่าครับขอแค่หนึ่งเสียงครับ พรรคทางเลือกใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากครับรักใครชอบใครไม่ว่าขอหนึ่งเสียง
ขออนุญาตครับพรรคทางเลือกใหม่มีนโยบายดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เงินทุนเจ้าบ้าน36,000ทุกครัวเรือนนะครับ ขอหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเพื่อชูนโยบายนะครับ เงินทุนเจ้าบ้าน36,000ทุกครัวเรือน
เดี๋ยวเข้าท่าเรือหน่อย
นะครับ ครับขออนุญาตครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พรรคทางเลือกใหม่นะครับ ครับ
ดีใจมากเมื่อกี้พอเอาไปให้เขาบอกใช่ประเทศไทยต้องมีทางเลือก
ครับขออนุญาตครับพ่อแม่พี่น้องครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับมีนโยบายดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับ เงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนโดยท่านหัวหน้าพรรคท่านราเชนตระกูลเวียงนะครับ ครับ ขอฝากนโยบายเงินทุนเจ้าบ้านนะครับขอหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเพื่อชูนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พรรคทางเลือกใหม่มีนโยบายดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เงินทุนเจ้าบ้านหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับเพื่อชูนโยบาย 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับขอฝากนโยบายดีๆไว้ด้วยครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับท่านหัวหน้าพรรคท่านราเชนตระกูลเวียงนะครับ ระวังรถครับคุณแม่ฝาก ครับขอฝากนโยบายดีๆด้วยครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือน
ตอนนี้ก็มาที่วังเดิมครับเขตบางกอกใหญ่ครับ เขตบางกอกใหญ่ นะครับ ก็มาหาเสียงแบบเรียวๆครับ
ขออนุญาตครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพรรคทางเลือกใหม่มีเงินเป็นเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นนโยบายของท่านราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่นะครับ ครับขอฝากด้วยครับ เงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับคือจิตอาสาทางการเมืองนะครับ คือจิตที่คิดจะเติมเต็มให้กับสังคมนะครับ โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับพรรคทางเลือกใหม่นโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้มีนโยบายดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ดูอยู่ในเฟซกันประจำ
ครับ ฝากเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับขอ ท่านหัวหน้าพรรคท่านราเชนตระกูลเวียงนะครับ พรรคทางเลือกใหม่นะครับมีนโยบายดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับขออนุญาตนะครับวันนี้มีนโยบายดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับ พรรคทางเลือกใหม่คือจิตอาสาทางการเมืองนะครับ คือจิตที่จะเติมเต็มให้กับสังคมนะครับ พรรคทางเลือกใหม่นะครับประกอบนโยบายดีๆนะครับเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000 ทุกครัวเรือนนะครับ 36,000ทุกครัวเรือนนะครับพรรคทางเลือกใหม่คือจิตอาสาทางการเมืองนะครับ คือจิตที่จะคิด เติมเต็มให้กับสังคมนะครับไม่หวังผลตอบแทนนะครับ ขออนุญาตครับ
เราก็มาแบบเรียวๆครับไม่ได้เตรียมไม่ได้สร้างภาพครับ
นะไม่ได้เตรียม
โอเคโอเคตรงนี้เป็นต่างชาติ
ตรงนี้ นักท่องเที่ยวมาครับเยอะเลยครับวันนี้นักท่องเที่ยวมา เป็นเรือครับ
ครับสวัสดีครับพรรคทางเลือกใหม่นะครับมีนโยบายดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000ทุกครัวเรือนนะครับ พรรคทางเลือกใหม่คือจิตอาสาทางการเมืองนะครับท่านหัวหน้าพรรคท่านราเชนตระกูลเวียงนะครับ ขอฝากนโยบายดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทางเลือกใหม่นะครับ ท่านราเชนตระกูลเวียงนะครับ
เชิญครับ
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงขอ เพื่อชูนโยบายเงินทุนเจ้าบ้าน 36,000ทุกครัวเรือนนะครับ
ชาติ ต่างชาติ
พรรคทางเลือกใหม่คือจิตอาสาทางการเมืองนะครับ
ทั้งนั้นเลยนี่ผมไม่ได้เข้ามานาน
จะเติมเต็มให้กับสังคมนะครับ
รักใครชอบใครไม่ว่าครับขอแค่หนึ่งเสียงครับ
รักใครชอบใครไม่ว่าครับขอแค่หนึ่งเสียงนะครับเพื่อชูนโยบายเงินทุนเจ้าบ้านนะครับ
ข้างหน้าคือถนนเลย โอ้ประเทศไทยต้องมีทางเลือกใหม่
ต้องมีทางเลือกใหม่ครับท่านรอง
ครับขอบคุณครับ
เสียงตอบรับดีมากครับพรรคทางเลือกใหม่ครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เราเข้ามา วัดอรุณครับ แหล่งท่องเที่ยวครับวัดอรุณใช่ไหมป๋า ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะครับก็ไม่ใช้เสียงครับก็แค่เข้ามา ดูครับ มีแต่ต่างชาติ
ต่างชาติหมดเลย
ก็ไม่เป็นไรครับเข้ามาครับเข้ามาดู
แม่ค้าข้างใน
ครับ อาจารย์ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
วันนี้พบปะกับพี่น้องวัดอรุณนะครับทางเลือกใหม่นะครับ ขอ นำผู้แทนหรือผู้ว่าที่สสนะครับคน ชื่ออะไร
ชื่ออะไรถิ่นนี้ใครนะ
ทีนี้เดี๋ยวก่อนนะครับสมชายจรุนวงศ์ครับท่านสมชายจรุนวงศ์นะครับว่าที่สสเขตบางกอกใหญ่นะครับวัดอรุณนะครับวันนี้ลงพื้นที่มานะครับ ขอพี่น้องสนับสนุนด้วยนะครับหนึ่งบ้านหนึ่งเสียงนะครับคือหนึ่งครอบครัวแต่หนึ่งเสียงนะครับผมครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับก็เรามาแบบเร็วๆครับไม่ได้เตรียมกันเลยครับมาแบบโอ้โห
สด
กับสดๆครับจากพรรคทางเลือกใหม่ครับ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวครับ ที่ต่างชาติมาเยอะฮะ ต่างชาติมาเยอะมากครับ ก็เราก็ มาหาเสียงแบบเรียวๆครับ ฝากด้วยนะแม่ แม่ฝากด้วยนะ
นะครับ
แม่รักใครชอบใครไม่ว่าขอหนึ่งเสียง
เสียง
เงินทุนเจ้าบ้านแม่36,000 บาทแม่ได้เดี๋ยวนั้นแม่
ครับ
เอามาทำมาหากินกันแม่นะครับ ก็คือรักใครชอบใครเลือกเหมือนเดิม
ครับ
ดีหมดเลยแม่ ขอบคุณครับคุณแม่จ้าครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ ครับ
สาก็ยังพอ
โอ้จริง ๆ แม่ ครับครับขอบคุณครับครับผม ขอแม่หนึ่งเสียงพอแล้ว
ทุกสมัย
ครับครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ก็เป็นพรรคเล็กๆแม่ แต่ว่าเราตั้งใจแม่ ขอให้เข้าไปทำงานนะครับ
ราชการทหาร2 ปี
ใช่
ด้วยนะ
ครับ ขอแม่หนึ่งเสียง <laughs> ครับแม่ขอบคุณครับครับผมครับ เสียงตอบรับดีครับ บรรยากาศที่ วัดก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะครับเยอะมาก ถ่ายรูปกันเซลฟี่กันนะครับ นักท่องเที่ยว เสียงตอบรับดีครับ ทางเลือกใหม่ครับ
เจ้าบ้าน 36,000นะครับขอหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเพื่อจะชูนโยบายนะ36,000ทุกครัวเรือนทำทันทีนะครับ36 วันคุณแม่ขา
ไปกู้ออมสินนะโอ้โหไปใช้เขาจะตาย
อันนี้แค่
ก็ดอกถูกดอกละ200วันหนึ่งอ่ะ ขึ้น2 บาท2 บาทแล้ว แสนนึงมันคิดเท่าไหร่
ออมสินเหรอครับ
ออมสินเข็ดแล้ว
นี่ไงครับ
เนี่ย
ท่านหัวหน้า
ตั้งแต่วันแรกขึ้นมาเลยทีละ2 บาท
102 บาท2 บาท
เลือกคนไหนอะเลือกคนนี้เหรอ
เลือกพรรคก็ได้ครับแม่ อันนี้หัวหน้าพรรคแม่
เดี๋ยว
คนไหนที่จะมาเป็นหรอ
นี่ไงท่านว่าที่สสท่านสมชัยมา
ไม่รู้จัก
เอ้า เนี่ยท่านว่าที่สสเนี่ย
โอเคเดี๋ยวจัดไปเลยเต็มที่
เนี่ยท่านว่าที่สสเนี่ย
หันไปนึกว่าใคร
ชูนโยบายให้คุณแม่แล้วเนี่ย
ไปหันไปนึกว่าใคร
แล้ว
จัดให้5 คน
คนเลยนะนี่
เดี๋ยวอ้าวสวัสดีครับสวัสดี
เจ้าบ้านกู้ไปเสร็จปุ๊บถ้าเจ้าบ้านเสียไม่ต้องใช้นะครับ เจ้าบ้านใหม่ขึ้นมาใหม่
เจ้าใหม่เจ้าบ้านใหม่ขึ้นมาเบิกใหม่
อายุ60แล้วกู้ได้เหรอ
ได้แม่ขอให้แม่มีทะเบียนบ้าน ได้หมดเลย
เป็นเจ้าบ้านได้หมดครับตั้งแต่อายุ
คุณแม่เป็นเจ้าบ้านยัง
แม่ได้หมด
รีบไปเป็นเจ้าบ้านครับ
ได้แม่ได้
เดี๋ยวให้ใครก็ได้ครับเป็นเจ้าบ้านได้เลยครับ
มาหมดโอ้โหกู้มาแสนดอก
นี่
ใช้มาเป็น7-8 ปี ก็ยังอยู่ขนาดนั้นใช้ไปหมดเลย
เอาละครับ
นี่แหละแม่ขอเสียงเดียวแม่รับรองได้เลย36,000ครับ15 เสียงใช่ไหมนะโอเค
ถ้าลูกบ้าน
นโยบายให้กับแม่นะครับเจ้าบ้าน36,000ทุกเดือนนะครับ
จำไม่ได้เหรอ
20 ปีแล้ว
ว่าที่สสครับแม่ ฝากเลยแม่เงินทุนเจ้าบ้านแม่
ท่านราชาเมืองเวียงนะครับท่านมีจิต ที่จะปรุงแต่งให้สังคมดีนะครับ
รู้จักใครชอบใครก็
ครับก็อยู่ที่คุณแม่แล้วครับไม่ใช่จริงอยู่ที่คุณแม่ครับขอแค่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับ
ภาษีผมก็ลงด้วยภาษี จะฝากไปด้วย ขอบคุณมากครับ
ทางเรื่องใหม่นะครับอยากให้ได้เบอร์มาใหม่ครับคุณแม่
ไม่ได้ถ้าอยู่ได้ผมก็มีนโยบายที่จะเข้าไปร่วม คือขอให้พรรคผมได้
ครับสวัสดีครับขอฝากเงินทุนเจ้าบ้านหน่อยนะครับ เจ้าบ้านหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับ
บรรยากาศที่วัดอรุณครับก็มี นักท่องเที่ยวมาเยอะครับมาจากชุดไทย นู่นนี่นั่นนะครับเป็นคนจีน สวยครับสวยงามแล้วก็เสียงตอบรับดีมากครับ พรรคทางเลือกใหม่ครับ เสียงตอบรับดีครับ
ใหม่นะครับมีนโยบายดีมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอฝากนะครับ
อยู่พรรคทางเลือกใหม่ครับ
ทางเลือกใหม่นะครับขอหนึ่งสิทธิ์เพื่อชูนโยบาย 36,000 ทุกครัวเรือนที่เป็นเจ้าบ้านนะครับ ขอฝากนะครับ
ลงเองเลยครับพี่สมชายลงเองครับ
ครับขอฝากนโยบายดีๆนะครับ
นี่เรื่องจากมาชัวร์ก่อนเดี๋ยวป้ายผมจะติด
โดยท่านหัวหน้าพรรคท่านราเชนตระกูลเวียงนะครับ ท่านมีนโยบายดีๆมาฝากกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ไม่เจอนานเลยเนี่ยโอ้โห
อยู่นี่แหละอยู่เขาเราไม่มาเอง
ทีนี้ต้องมาตลอดนะต้องมาตลอด
เราไม่มา
พรรคทางเลือกใหม่คือจิตอาสาทางการเมืองนะครับ
ทำอะไรทำอะไร
ที่จะเติมเต็มให้กับสังคมนะครับขอฝากนโยบายด้วยนะครับ
ใครเป็นคนจัดอ่ะ
โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับ
ชุมชนจัด
ชุมชนก็รู้นะ เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วเดี๋ยววันสงกรานต์จะมาอยู่ที่
มาช่วยมาช่วย
คุณไม่มา
คุณไม่มาเอง
มาปีนี้ต้องมาปีนี้ต้องมา
งั้นฝากไว้ด้วยหายไปเลยหลายปี
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
ฝากด้วยครับ
พรรคทางเลือกใหม่ครับ โดยท่านหัวหน้าพรรคท่านราเชนตระกูลเวียงนะครับ
แล้วเมื่อก่อนก็ขายบะหมี่ไม่ใช่ไม่ได้ขาย เหรอเออดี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 แจ๋วดี เดี๋ยวมันมองมาตรงนี้
ฝากแม่ด้วย ขอเสียงเดียวพอแล้วไม่ต้องเยอะ เออ ครับ ก็นี่ไงท่านสมชายไง เนี่ยท่านว่าที่สสเนี่ย
ลงให้ทุกทีเลย
เออลงเอง
ขอบคุณมากครับ
ให้ทุกเที่ยวแล้ว
เออ
ลงให้
ครับผม
บริจาคก็ผ่านได้ด้วยนะ
เออ คือมันทำได้แม่
ก็ทำได้
ทำได้ ครับทำได้แม่ทำได้
ตรงนี้ผมเป็นคนทำหมดเป็นคนริเริ่มตรงนี้มา
จากกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ไม่เป็นไรเรามีชื่อเรียกอยู่แล้วเรียกตั้งนานแล้ว
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต
ต้องมีทางเลือกใหม่
ใช่
ทางเลือกใหม่แม่ ทางเลือกใหม่
ครับผมขออนุญาตเดี๋ยวจะไปงานศพเขาที่วัด
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากเลย
บ้านป๋า7 คน เลือกหมดเลยครับผม
เลือกหมดเลย
เลือกหมดเลยทั้งเลย
พรรคทางเลือกใหม่
ท่านสมชายต้องมาดูแลป๋านะ ครับผมอ๋อครับผม
เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรค
เออ
ครับพรรคทางเลือกใหม่ก็คือท่านหัวหน้าราเชนตระกูลเวียงนะครับ ท่าน
เดี๋ยวบัตรเบอร์ชัวร์ออกมาเดี๋ยวจะมาแจก
อืม
เดี๋ยว
ติดตรงนี้ให้เลย
มาติดเลย
ครับ
กันไม่ดีนะอย่าให้กันมาติดนะบอกว่า
กูจะรู้ฮะ
มาไม่รู้กี่โมงเราก็ไม่รู้ ก็มาเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เออได้ได้
เขามากูนอนหลับแล้ว
ท่านจะไม่หลับไม่ให้ติดแน่ใช่ไหม
โอเคขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
แข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวได้เบอร์ก่อนมาใหม่อีกรอบครับ
วัดเนี่ยทำเท้าอยู่